สวัสดีครับ GETZHOP Review และวันนี้เรามาพบกับเบาะนะครับ Thaibull รุ่น TNRMT4-105 ตัวนี้นะฮะก็เป็นเบาะหนังอีกตัวหนึ่งที่ทางร้านอยากจะแนะนำนะครับสำหรับเอาไปใช้กับเตียงพวกSST อะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นพวก LK อะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะฮะเป็นเบาะที่สามารถนำไปใช้กับเตียงหรือโครงเตียงที่แบบไม่มีเบาะตัวไหนก็ได้นะครับ กว้าง 105 เซนติเมตรก็เป็นไซส์เตียงเดี่ยว ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวสินค้าตัวนี้กัน ที่การวัดขนาดของสินค้ากันก่อนนะครับ ตามสเปคเนี่ยมันจะหนา 4 นิ้ว 4 นิ้วคือ 10 เซนแล้วก็กว้าง 3 ฟุตครึ่ง 105 เซนติเมตรเนาะเรามาลองวัดกันนะฮะ หนา แล้วก็กว้าง 105 ไหม กว้างเนี่ย 105 นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็น 107 เนี่ยมันก็คือพวกขอบเนี่ย เนาะสูงก็เหมือนกันนะครับ อย่างสูงถ้าเห็นว่าสูงเกิน 4 เนี่ยจริงๆแล้วตัวเบาะมันไม่สูงเกินหรอก แต่ว่าไอ้สูงที่มันสูงเกินขึ้นมามันคือขอบเนี่ย ตามขอบพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของขนาดเนาะในโซนต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของ วัสดุ ของ เบาะตัวนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยด้านในมันจะเป็นฟองน้ำความหนาแน่นสูงหนา 1 นิ้ว แล้วก็มีวัสดุที่เป็น PE หนาอีก 3 นิ้ว แล้วก็หุ้มด้วยหนังอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นหนังสีน้ำตาลนะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับวัสดุก็มีแค่นี้สำหรับวิธีการใช้งาน ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับว่ามันเป็นเบาะเพราะฉะนั้นเราก็เอาไปใช้กับเตียง พวกโครงเตียงอะไรต่างๆแบบพับได้พับไม่ได้เป็นเตียงเดี่ยวอะไรต่างๆเนี่ย ง่ายๆเลยก็คือเบาะมันพับได้อะ แต่ว่าเตียงที่เราเอาไปใช้อะมันจะเป็นเตียงที่พับได้ก็ได้หรือพับไม่ได้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ถือว่ามันเป็นเบาะธรรมดา แต่ว่าในบางกรณีเนี่ยถ้าเราเอาไปใช้กับเตียงที่พับได้และเบาะก็พับได้ โดยหลักการแล้วมันก็ควรจะเป็น เตียงที่สามารถพับทั้งเบาะได้แต่ความจริงแล้วมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าเบาะบางเบาะมีหัวเตียง มันอาจจะติดหัวเตียงมันก็เลยทำให้พับไม่ได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปความพิเศษของเบาะตัวนี้กันก็แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนี่คือเบาะหนังตัวแรก เบาะอย่างเดียวนะครับที่ร้านนำมาจำหน่ายเลยนะฮะ ข้อดีของการที่มันเป็นหนังเนี่ยหนึ่งคือมันทำความสะอาดง่าย สองก็คือ คือตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ กันฝุ่น หมายถึงว่ามันไม่สะสมฝุ่นถ้ามันเป็นผ้าแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะสะสมฝุ่นและทำความสะอาดได้ยากกว่า ข้อดีของหนังมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเบาะที่มันเป็นหนัง มันก็มักจะระบายอากาศได้ไม่ดีเท่าผ้าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตกันแล้วกันนะใช้ได้กับเตียงหลายรุ่นนะครับลองพิจารณาดูก็แล้วกัน หรือว่ามีเตียงที่บ้านอยู่แล้วอยากซื้อเบาะไปเปลี่ยนอันนี้ก็สามารถทำได้ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเตียงที่บ้านเลยเราอยากจะซื้อเบาะไปนอนเฉยๆที่บ้าน ก็ได้เหมือนกันนะครับสนใจเบาะตัวนี้ ก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ก็ได้อยากจะเอาไปแมทกับเตียง ที่ร้านมีแบบที่ไม่มีเบาะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ลองแชทมาปรึกษาเจ้าหน้าที่ของร้านดูก็ได้ที่ Line GETZHOP @GETZHOP โทรศัพท์ 0886257888 หรือว่าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ซื้อได้เลยที่ www.getshop.com ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามหากว่าชื่นชอบวิดีโออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ